30 31 32 33 34 101 102 103 104 105 106 107 108โอ้ไป
ซื้อ
test เองแล้วกัน เขาบอกว่าทนการบิดงอได้ 25,000 ครั้งชาร์จ
สาย
C to C จาก Anker ครับ รับประกัน 18 เดือน เป็นแม่เหล็กด้วยว่ะโอ้โห งานเนี้ยบยันแพ็กเกจ เขาบอกว่าชาร์จได้ตั้งแต่ iPhone 15 ขึ้นไปและรองรับกำลังไฟได้ถึง 100 วัตต์ ลองเลย โอ้โห แล้วที่รัดสายนะเป็นซิลิโคนเนื้อดีมาก ตัวสายเป็นซิลิโคนเนื้อนิ่มมาก แล้วดู detail ที่ปลายสายชาร์จดิ โอ้โห เก็บเนียบมากเลยนะและถ้าใช้คู่กับหัวชาร์จจิ๋วตัวนี้นะ โอ้โห เท่ไปใหญ่ เสียบกับ iPhone 16 Pro Max ครับ โอ้โห ใช้ได้จริงด้วยครับ แต่มันถึง 100 วัตต์จริงหรือเปล่า สายชาร์จที่ทนกำลังไฟได้ถึง 100 วัตต์สิ่งที่ต้องมีคือชิปเซ็ต eMark ครับผม มาเลยเห็นเปล่า ดูตรงนี้บรรทัดที่ 2 3 จากล่างขึ้นไป ทนกำลังไฟได้ 20 โวลต์ ทนกระแสได้ 5 แอมป์ตามสเปคเป๊ะๆนี้ก็ชาร์จ MacBook ได้ เสียบกับ MacBook รูแจ็คพอดีพอดี โอ้โห รับประกันอีก 18 เดือน เสียดายสายยาวแค่ 90 เซนเพราะกดเลือกความจริงความยาวสายตัวเนี้ยมีให้ใช้ถึง
ผิด
180 เซนเลยนะครับ